สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone Gaming ครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวในส่วนของเกมโปเกมอน Thaimon นะครับ 2025 กัน วันนี้ก็ในส่วนของการอัปเดตนะครับในส่วนของ patch นี้ก็อัปเดตโคตรเยอะนะฮะมีรายละเอียดให้รับชมนะครับมีโปเกมอนใหม่ด้วยแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันอ่ะก็เริ่มกันที่ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ เติมเงินนะครับก็คูณ 40 เท่านะครับครั้งแรกทุกราคานั่นเองนะฮะเช่นนะฮะ เติม 50 นะครับได้ไปเลย 2,000 point นะครับตามรูปภาพที่เราเห็นเลยครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยนะครับ คูณ 40 นะครับเติม 3,000 นะครับ 3 42 คูณ 40 แล้วบวกเพิ่มอีก 30% ได้ถึง 156,000 point เลยนะครับตรงนี้ ก็ limit นะฮะถึงวันที่ 3 นะฮะเมษายนเท่านั้นเองนะฮะก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับผ่านแฟนเพจของ โปเกมอน Thaimon 2025 เซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับ อ่ะก็ ต่อมานะครับเดี๋ยวจะมีในส่วนของนี่เลยนะฮะ อัปเดตนะครับขีดจำกัดใหม่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นVP นะครับอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับสูงสุดในถึง 23 เลยนะฮะแล้วก็มีด่านใหม่ด้วยนะครับด่านใหม่แล้วก็มีการปลดล็อกนะฮะในส่วนของเลเวลตัวละครนะครับสูงสุดถึง 180 เลยก็ปลดทั้งตัวละครนะฮะปลดทั้งโปเกมอนนะครับผมก็ มาลุยกันได้ตรงนี้นะครับ และนี่เลยครับโปเกมอนใหม่ครับผมก็เป็น โคไรดอนนะฮะก็เป็นโปเกมอน ตัวใหม่เลยนะครับก็เป็นโปเกมอนเทพ Gen 9นั่นเองนะฮะเมื่อ ไม่กี่วันก่อนก็เป็นมิไรดอนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโคไรดอนนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับอัตราการ drop นะฮะอยู่ที่ 5% นะครับเป็นกล่องซูเมนเอสนะครับประจำสัปดาห์กล่องใหม่เลยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันว่า มันหน้าตายังไงเนาะตรงนี้ ซึ่งนะครับในกล่องของมันเนี่ยก็จะมีโอกาสออกกล่องเวอร์ชันอื่นๆด้วยนะตรงนี้ ในส่วนของ พิกาชูแชมเปี้ยนครับก็ยังอยู่นะฮะ แล้วก็กล่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรามาดูรายละเอียดภายในกันดีกว่านะครับ ก็เริ่มมาที่เลเวลตัวละครครับ เลเวลตัวละครเนี่ยนะครับก็อัปเดตให้ใหม่ครับสูงสุดนะฮะสูงถึงนะครับเลเวล180 เลยนะครับก็เลเวลตัวละครนะฮะตัวเทรนเนอร์เนี่ยเลเวล180เนี่ยในส่วนของตัวโปเกมอนเองเนี่ยก็สามารถดันเลเวลได้ถึง180 เช่นกันอันนี้ก็คืออัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็จะมีด่านนะครับด่านใหม่นะ จะมีด่านผจญภัยแบบใหม่เข้ามานะครับก็ เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับคนที่เลเวลสูงๆเนาะไม่มีด่านเล่นนะครับ จะมีด่านเพื่อรองรับผู้เล่นที่เลเวลเกินนะครับ ระดับเลเวล100จนถึง 180 เลย ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของระบบบทด่านใหม่นะครับ เป็นด่านบทใหม่แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของ Stamina ครับนี่ในส่วนของ Stamina เนี่ยสามารถ อัดได้สูงสุดเนี่ยเกิน 3,000 แล้วนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันแค่ 3,000 ใช่ไหมอย่างสมมติผมจะ ไปกวาดล้างใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ก่อน นี่ครับเราสามารถใช้เบนโตะนะแล้วก็ลากไปยาวได้เลยครับนี่ครับ สูงสุดนี่ถึง 60 นี่ครับ นี่ปาไปถึง9เกือบ 9,000 นะฮะ ยัดต่อได้นะ นี่ยัดไปเลย เนี่ยสูงสุดถึง 9,000 เห็นไหมครับโหยังโหดเลยครับ Stamina 9,000 <laughs> นี่คืออัปเดตเข้ามาใหม่ครับก็จะช่วยให้นะครับเทรนเนอร์อย่างเราเนี่ยนะครับสามารถเล่นเกมได้ไหลลื่นนะฮะโดยที่ไม่ต้องมานั่งกดหลายครั้งนะครับครั้งเดียวคือจบรู้เรื่องนะฮะตรงนี้ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไอเทมชิ้นใหม่นะครับ ก็เวลาเรา จะกดทะลวงเนาะนี่ครับมันก็จะมีไอเทมชิ้นใหม่เข้ามาซึ่งมันจะไปโผล่ตอนที่ ตัวละครเลเวลสูงๆนะครับมันก็จะมีไอเทมชิ้นใหม่ก็คือนั่นแหละส่วนใหญ่มันก็จะปลดล็อกมาเพื่อจะ ใช้อัปเกรดนะครับตัวละครที่เลเวลสูงๆก็คือ max ก็คือประมาณระดับ100ถึง180นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็ เมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมพูดถึงเรื่องระบบ VIP เนาะมันก็ทำการเพิ่มเติมเข้ามา มันจะมี V19 ถึง V23 นะฮะเราสามารถเข้ามาดูตรงสิทธิ์ VIP ตรงนี้ได้ ก็ปกติจะมีแค่ 18 เนาะตอนนี้ไม่มี VIP 19 เข้ามานะฮะซึ่งใน V19 เนี่ยก็จะมี skin นะครับนี่ skin ใหม่นะครับตรงนี้เป็น skin Exclusive ด้วยผมพาไปดูข้างนอกทีนึงก็จะได้รับตอน V19 นะฮะแล้วก็มีของต่างๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทองนะครับ600 ล้านนะ เศษแดง 3,000 เศษชมพูนะครับ800 รูนแดงนะครับ100ชิปแดง101แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ ส่วน V19 นะครับ เมื่อกี้เป็นของ V19 เนาะต่อมาเป็น V20 ครับนี่มี V20 เพิ่มมาครับ แล้วก็มี V21 นะฮะมี skin เพิ่มมาอีกแล้วนะ2อัน นะครับจำหน้าตาไว้ก่อนนะแล้วก็ 22 แล้วก็ 23 นะครับสูงสุดเนี่ยมี skin อยู่3อันนะ ก็สูงสุด VIP เนี่ย24นะฮะมาแล้วครับยังไม่พอครับ ไปต่อครับ25เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆครับ โอ้โหโหดมากเลย32นะฮะ คือในหน้าเพจเขาจะบอกถึง23แต่ว่าในระบบเกมเนี่ยอัดถึงนะครับ32เราสามารถที่จะมาดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับว่าสิทธิ VIP แต่ละอันเนี่ย มันเขาเรียกนะ มันปลดอะไรเราบ้าง เราสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆแล้วกันนะฮะเวลาเรากวาดล้างใช่ไหมเนี่ยเวลาจะกวาดล้างเนี่ย ก็นี่ครับ ระบบกวาดล้างนะครับ เดิมทีจะมีแค่ 1 ครั้งกับ 50 ครั้งถูกไหมครับ ตอนนี้ระบบเกมเขาเพิ่มมาเป็น 100 ครั้ง 200 ครั้ง แล้วก็ 300 ครั้งนะครับ ซึ่งนะฮะสิทธิในการกดเนี่ยโอเคแน่นอน V1 เนี่ยสามารถกดได้ 50 ครั้งแน่ๆนะฮะเนาะตามปกตินะครับ V12 นะครับจะได้ 100 ครั้งนะฮะ V15 จะได้ 200 ครั้งครับ ส่วน V19 นะฮะจะได้ 300 ครั้งนั่นเองนะครับผมนี่คือจะเขียนว่า VP ไม่พออย่างผมนี่ 200 ครั้งครับ กดป้าบเข้าไป กดไปเลย 200 ครั้ง เน้นๆนะฮะ ยาวๆไปครับนี่สบายๆ200 ครั้ง มันก็จะช่วยลดเวลาในการเล่นของแต่ละวันของเรานะครับ เวลาเราฟาร์มของอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับได้เต็มๆนะฮะ stamina ก็คืออัดเกินไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะโอเค พอระบบการกวาดล้างมันเพิ่มจำนวนเข้ามาเนี่ยนะครับ stamina มันก็ต้องบริโภคมากขึ้น โอเคไหมครับอ่ะโอเค ต่อมาเราดู skin trainer ครับ skin trainer มาใหม่นะครับโอ้โหเข้ามาใหม่เยอะมากครับ คือเมื่อวันก่อนอ่ะผมทำการปลดล็อก skin trainer ไปหมดแล้วนะ ตอนนี้นะครับเพิ่มเข้ามาโคตรเยอะครับ นี่ครับอาเซโรล่านะครับเมื่อวันก่อนยังไม่เข้ามาเลยนะดูดิ เนี่ยเข้ามาหลายตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าอัปเดตมาเยอะนะครับ เพราะวันก่อนผมเพิ่งจะปลดไปนะอ่ะอ๋อใช่นี่ตัวใหม่ ถ้าเป็นตัวใหม่จริง ๆ นะครับ ที่เห็นแบบว่าไม่คุ้นตาเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับจะมีทั้งล่างก่อนมูซาชินะครับโอ้ผมบอกก่อนเลยว่า stat ปลดโหดมากครับมูซาชิเนี่ยปลด status เนี่ยเลือด10%นะโจมตีทั้งสองทางเนี่ยกายภาพและเวทเนี่ย10%เลยโคตรเยอะ แล้วก็มีนะครับ ตัว skill พิเศษด้วยนะครับโหมีคิชูนะฮะโอ้โหปลดอย่างละ5%ครับ มีซิยูนะฮะเลือด3% HP 3,000นะฮะนี่อันนี้เป็นโอ้เดี๋ยวก่อนนะ เป็นไทมอน stat นะครับนี่ตัวพิเศษนะเนี่ย ตัว rare หรือเปล่า ตัว edit หรือเปล่านะฮะ อัตรา cri 10% damage cri 10% speed 10%โอ้โห และนี่เลยครับ โอ้โห ทาเคชิด้วยครับ def 5โคจิโร่ฮาโลวีนครับ โอ้โห skin อย่างเท่ครับ โอ้โห แล้วดูดิ โอกินะครับ นี่ โอ้โหไม่เหมือนตัว rare เลยครับ ดูครับ มิตตี้นะครับ โอ้โห อ่ะ ก็เป็น skin พิเศษละกัน เพิ่มเติมเข้ามา ก็เห็นหลักๆก็มี 3 skin นะครับ ที่อยู่ในแพ็ก VP เนาะ ตรงนี้ ต่อมาครับนี่เลยจะพาไปดูโปเกเด็กฮะ นี่ครับโปเกมอนเข้าใหม่ครับ มีเข้ามาเนี่ยเป็นโปเกเด็กนะครับ ทั้งหมด นะครับ4ตัวด้วยกันนะฮะ ก็จะมีฟูจิกิ บานะร่าง shiny Mega ครับ มีตัวฮาคาเนล Mega ตัวใหม่ครับแล้วก็มีโบเบด้านะครับร่างพิเศษของซินเนียนะฮะและนี่เลยครับตัว rare ของสัปดาห์นี้ครับเป็นโคไรดอนนะฮะ ก็ค่าพลัง770นะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างเท่เลยนะครับตัวนี้สำหรับโคไรดอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะแน่นอนครับโคไรดอนอยู่ในตู้สุ่มนะครับ ตู้สุ่มใหม่นะฮะตรงนี้ ตู้สุ่มใหม่จะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ไปดู มีหลายอย่างมากเริ่มกันที่ตู้สุ่ม SS ก่อนแล้วกันนี่นะครับมันจะเป็นตู้สุ่มโคไรดอนตรงนี้นะครับนี่จะเป็นตู้ SSV4 นะครับซึ่งจะเสียอยู่ที่ 4,000 point นะครับแล้วก็ได้ตั๋วการันตี1ใบด้วยนะตรงนี้ แล้วก็กล่องข้างในเนี่ยนะครับโอกาส 5% นะออกเป็นกล่องโคไรดอนนะครับที่เหลือ 15.83% ก็จะเป็นกล่องเวอร์ชันอื่นนะครับก็วิธีหาโคไรดอนก็หาจากวิธีนี้นะครับแน่นอนครับเรามาพูดกันต่อนะครับ ในร้านค้าตรงนี้ครับมีการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของนี่เลย อวตารนะครับสุดโกงตัวนี้ครับ3อันนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับก็ 5,000 point ครับก็คือ3ตัวเนี้ยจะได้ stat ค่อนข้างโหดนะฮะแต่ตัวเนี้ยโหดจัดเลยนะครับ นี่ซาโตชิร่างพิเศษนะครับ 6,000 ได้เพชรคืน 60,000 ด้วยนะตรงนี้ นะครับแล้วก็มีนะครับลดแรง 50% นะฮะตรงนี้ครับมาอีกแล้วครับมาลดให้ อยากได้กันเต็มไปหมดนะฮะตรงนี้ แล้วก็จะมียังไม่จบนะฮะมีอีกนะครับเดี๋ยวไล่ลงมานะครับจะมีกรอบรูปพิเศษนะครับพวกกรอบรูปพิเศษตรงนี้นะครับพวกกรอบรูปกิจกรรมนะครับอันนี้อวตารเก่านะฮะ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆนะฮะต่อมาครับยังไม่พอครับ เมื่อกี้กรอบรูปไปแล้วเนาะอ๋อใช่ยังมีอีกครับ เข้ามาที่นะครับกิจกรรมจำกัดเวลานะครับ นี่ครับจะมีตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะฮะ รางวัล ใช้ point สะสมนะครับ7วันนะครับหมด1เมษายนครับก็คือเวลาเรากดใช้ point นะครับเปิดกล่องเปิดอะไรครับมันก็จะมีการสะสม point นะครับซึ่งของรางวัลนี่คือตามที่เห็นเลยนะครับผมจะไม่ได้อ่านให้ดูหมดนะครับ นี่ครับอันนี้จะมีกล่องโปเกมอนให้ด้วยนะครับ V1 5 กล่อง V2 5 กล่อง V3 5 กล่องนั่นเองนะตรงนี้ก็มารับได้ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก1อันนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะ1 2 3นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ ผมรับไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ครับในส่วนของกิจ S นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกแหละการันตี 15 ใบเหมือนเดิมนะครับก็คือถ้าเกิดกดไม่ได้ยังไง 15 ใบ 15 กล่องนะครับคุณก็ได้โคไรดอนอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะประมาณเอาว่า 4,000 คูณ 15 กล่องก็ได้ถ้าเกิดเราอยากจะหา point นะครับตรงนี้ก็มาแลกได้เช่นกันเนาะ โอเคไม่มีละประมาณนี้ นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับในส่วนของตู้กาชานะครับนี่ครับตู้กาชาอัปเดตใหม่นะครับเกมนี้ก็จะทำการอัปเดตตู้กาชาทุกวันอังคารนะฮะซึ่งวันนี้นะครับตู้ของมันเนี่ยจะเป็นนกวายอีเวทัลนะฮะกับคิวเรมนั่นเองใครชอบ2ตัวนี้ก็จัดกันได้เลยนะฮะ การันตีเนี่ยประมาณ8รอบนั่นเองนะฮะอย่างนกวายเนี่ยผมยังไม่มีครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะฮะ แล้วคิวเรมอีกต่างหากครับ ตรงคิวเรมมีแล้วก็เหลือแค่นกวายตัวเดียวซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการสะสม S บวกอยู่ก็ใกล้จะครบแล้วนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะกิจกรรมน่าจะหมดจริงๆแล้วแหละนะครับตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ พบกันใหม่นะครับในส่วนของคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ